กราบสวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Alchemy Star อีกเช่นเคยนะครับผมก็ EP ที่แล้วผมก็บอกไปแล้วใช่ไหมครับว่าจะไม่แนะนำทีมหรือตัวยังไงนะครับแต่ผมยังไม่ได้ไปดูตัวอื่นๆนะครับ คือผมเป็นคนที่ชอบใช้จริงมากกว่าดูนะครับผม ก็ตัวอื่นๆก็ ไม่มีนะ ก็ผมไม่ได้ไปศึกษาดูนะครับก็ขออภัยด้วยนะ นี่ ก็ไปดูอ่าน skill กันได้ อ๋อมันต้องได้ตัวมาก่อนมันดูตัวไม่ได้ใช่แล้วดูตัวไม่ได้ หรือเปล่าข้ามไปนะครับผม ก็เอาตัวที่ผมมีก่อนนะก็ดูเป็นแนวทางกันได้นะครับว่าตัวไหน OP หรือไม่ OP นะ ตัวนี้ครับตัวนี้โคตร OP เลย damage แรงนะครับผมก็โจมตีเป็นวงกว้างนะ ก็ ulti มันก็จะฟุบฟับฟุบฟับหน่อยมันก็จะ warp ไปนะครับผม warp ไปช่องไหนก็ได้ แล้วก็นี่ก็ถ้าเป็น2แถวก็จะโจมตี1ช่องข้างหน้านะครับผม อันนี้ก็16ช่องรอบตัวนะครับถ้าเป็น9นะครับ มาลองดูกันเลยทีมผมก็ ประมาณนี้ก็มีตัว damage แสงธาตุแสงแล้วก็มีตัว heal ธาตุน้ำนะครับแล้วก็แสงไว้ตามนะครับผมก็มีตัว ใบไม้ combo กันนะครับพืชครับ มาดูรูปแบบเลยว่า ว่าเขาแบ่งสีกันยังไงนะว่า combo กันยังไง ไปดูกันนะครับ เผื่อพี่น้องจะไป adapt ใน ทีมของตัวเองหรือปรับตามได้นะครับผม ที่จริงผมควรหาตัว สร้างช่องแต่ละสีอะ สร้างช่องแบบแถวยาวอะ ตัวถ้าแสง มันมีตัวหนึ่ง โคตรแจ่มเลยพี่น้องเอ้ย ผมโคตรอยากได้เลยแต่ ก็เปิดเสียงไม่ได้ครับมันเป็นหาอะไรไม่รู้ โอเคเห็นปะสีเขียวสีเขียวก็ธาตุสีเขียว2ตัวนี่มันจะตามเรานะครับถ้าเราเล่นช่องสีเขียวนะครับถ้าเล่นช่องสีฟ้าก็2ตัวนี่ก็จะตามไอตัวเดียวนี่ก็จะตามเรานะครับแล้วก็ถ้าครบเงื่อนไขมันก็ใช้ skill ของมันนะครับว่าสีติดตัวนะครับตามช่องนะ ถ้าได้หลายช่องมันก็จะใช้หลายช่องนะ นี่อันนี้โจมตีโดน2ตัวแล้วก็กดไปก่อนนี่ เห็นปะ เนี่ยเดี๋ยวไอ้หานี่ก็จะฮิวนะครับผมเพราะว่าครบเงื่อนไขนะ ก็ตัวนี้เพิ่มช่องนะครับที่ผมเอามามันคือเพิ่มช่องนะมันจะสุ่มนะครับผม สุ่มเพิ่มนะ อันนี้ถ้าสุ่มไม่ดีเราก็ไม่เอานะครับผมเราก็เล่นช่องที่เรามีก่อนเนาะ อันนี้ก็ เห็นดูนะนี่สีเขียวออกมาตีเห็นปะลูกกระจอก2ตัวนี่มันจะออกมาตีนะครับผม ก็ตัวนี้ก็ใช้ skill เป็น แนวเฉียงงี้นะครับเฉียงที่เราเดินอยู่นะครับ โอเค แล้วก็มันมี combo นะ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เปลี่ยนหัวนะครับ เปลี่ยนหัวคือเปลี่ยนตัวหลักนะ ตัวที่เดินนี่แหละเราเปลี่ยนในทีมนะครับ แต่มันใช้ได้บางกรณีนะ หมายถึงเราอยากรีด damage ไวๆมันก็ใช้ได้นะครับผม แต่ผม แบบแบบมอนกระจุกกระจุกแบบนี้อ่ะแบบมันแยกกันอ่ะมันจะมีตัวยิงหมู่อยู่นะ แบบยิงทั้ง map อ่ะไม่ใช่ตัวตีเดียวเหมือนพวกนี้นะอ่ะเห็นไหม เห็นเป็นช่องธาตุแสงป่ะเราจะเล่นช่องธาตุแสงใช่ป่ะ โอเคแล้วเราก็อยากให้ธาตุแสงตามนะครับอันนี้เราถ้าเราเดินเราจะได้ตี2ตัวนะ แต่ถ้า เราเปลี่ยนแบบนี้ นี่มาดูเลย นี่เห็นป่ะ อ๋ออันนี้ยังไม่ได้ตีนะครับต้องขออภัยนะ มันต้องเดินไปตีก่อนนะครับผมต้องขออภัยผมดูช่องผิดนะ โอเค เราเปลี่ยนเป็น ธาตุแสงเหมือนเดิมนะอันนี้ตัว6ดาวนะครับ เป็นอะไรที่ OP เลยล่ะ damage มันแรงนะครับผมนี่เห็นป่ะสับทีหน้ายู่หน้าแหก เนี่ย โอเคเราต่อ combo สีเขียวได้นะ นี่เห็นป่ะ นี่ไงใช้มาเอามาใช้ แบบนี้แหละโคตรแจ่ม ไปทางไหนดี ทางนี้แล้วกันปับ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 โอเค โอ้โหตี เห็นป่ะ damage มันจะแรงขึ้นนะครับถ้ามีลูกกระจอกตามนะ เป็นอะไรที่เยี่ยมไปเลยล่ะ โอ้โห แต่ skill ตัว5ดาวมันจะเบาเบานะครับเบากว่า6ดาว ก็ธรรมดามันต้องเบากว่าอยู่แล้ว นี่เราก็เดินไปแล้วก็สับไปนะครับผม อันนี้ผมก็หานั่นวะตัวที่มาปลด limit ตัวละครให้มันเวล40นะครับ นี่เรามาดู skill ของ น้องชุดฟ้าตัวฮิวนี่เลยครับโคตรดีนะ มันก็คือ สมมุติเราจะไปเล่นช่องสีแดงใช่ปะแต่ช่องสีแดงมันอยู่ตรงนี้นะมันไกลไป นี่เราก็วางมา โอเค เห็นปะ มันก็เล่นช่องสีแดงได้สบายเลยปะอ๋อเก็บได้เยอะด้วย แต่ตัวสีแดงตัวไฟ6ดาวผมมี1ตัวนะแต่ผมไม่ได้ใช้เพราะมัน ยังไม่มีตัวมา combo แบบเจ๋งๆอ่ะว้าวๆอ่ะ สีเขียวโอ้โหไม่ดีอ่ะ ใช้ตีบก่อนแล้วกัน อันนี้ก็ติดพิษนะครับตัวสีเขียวตัวนี้นะตัว5ดาวนะครับผม แล้วก็ตัวนี้มันเป็น combo เฉยๆตัวแสงเพราะว่าตัวแสงดีๆผมไม่ค่อยมีนะครับผม มันมีแต่ เด็กเด็กเปรต3คนนั่นอ่ะ ผมไม่รู้ว่า skill มันทำอะไรได้บ้างนะ มันใช้แล้วมันแปลกๆเฮ้อเมาหลุดขอไปด้วยนะครับ skill มันแปลกๆนะมันเสกไก่อ่ะมันเสกไก่มาแบบโมซั่ว โอเคเราจะไปเล่นตรงนู้นนะครับ เรามาเล่นสีเขียวนะ ulti ตัวนี้ก็พุ่งเหมือนกันนะครับแต่นี่มีสร้าง damage ด้วยนะ โอ้โหร่วงแล้วชิบหายแล้วไงเราจะไป โอเคเราเดินไปก่อนนะครับเพื่อไปหาตัวนั้น โอเคเดินสีเหลืองไป สับ มันก็มีช่องแบบนี้ด้วยนะช่องแบบนี้ก็สร้าง damage นะครับแล้วก็ช่องสีรุ้งคือสีอะไรก็ได้นะ นี่มันจะสายฟ้าแบบนี้ เกมนี้ดีนะครับผมมัน ฟินดีเล่นง่าย เล่นง่ายขายคล่องนะครับผม มันต้องวางแผนนะครับในการเดินมอนมันก็จะเดินตามช่องเหมือนของเราเลยนะครับ เรามีการดักทางของ monster ได้นะครับว่า monster จะมาตีเราตรงไหนบ้างนะครับเราก็ไม่ต้องไปตรงนั้น ถ้ามันจำเป็นจริงๆก็ต้องไปนะ
Oh no!
อันนี้ผมไม่ได้3ดาวนะครับมันต้องผ่านใน6 turn เหลือ6 turn นะครับมันต้องเหลือให้6 turn ได้ปะโอเคเราได้มาแล้วโอ้โหเวล9 level up นี่เวล9นี่เราหานี่มาปลด limit พี่หล่อเท่ของเรานะครับ6ดาวนะ เรามาดู limit กันเลยปลด limit level นะครับผม นี่เวล30ใช่ปะมันตันที่เวล30นี่มันสอนแล้วเพราะเราหามาครบแล้วนะ นี่ก็หาได้จากด่านทั่วไปเลยนะครับผมเราคลิกที่อุปกรณ์เลยนะนี่ด่าน1 9 2 6 2 14นะครับถ้าด่านที่เราเคยผ่านแล้วเราเปิด auto ได้นะครับปล่อย bot ได้นะ นี่เรา up เลยโคตรเท่หล่อเท่โอ้โห โคตรหล่อเท่ โอเคเลเวล40แล้วนะแล้วมันก็จะรีให้เราหรือเปล่า ผม ก็ไม่เคยก็ลอง มันจะรีเลเวลผมหรือเปล่าโอ้โหรีเลเวลให้ตูด้วย โอ้โหมันไม่ยุติธรรมเลย โอ้ up passive ติดตัวได้นี่บวก ATK บวก ATK ได้จากไหนอะ อ๋อ นี่อะป่ะได้จากตรงนี้อะยังไม่เปิดป่ะ โอ้มันกักว่ะมันกักโอเคเราไป up level ให้พี่แกก่อน ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะ โคตรเหล่ท่อเลยเห็นป่ะ เป็นผู้หญิงป่ะผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงละมั้ง โอเคเรา up เวลไปกดค้างได้นะโอ้โห damage ดู damage เพิ่มมาขึ้นอย่างเยอะเลยแล้วก็ up ขึ้นอย่างยากเลยครับผม ถ้า up ขั้นแล้วโหดขึ้นเยอะเลยนะไปหา up กันได้นะครับถ้าไม่ผ่านด่านเราก็ไม่ต้อง up ตัวละครก่อนนะก็ธรรมดานะครับนี่ไงนี่เห็นปะเด็กเปรตตัวนี้อ่ะ skill ไก่ของมันเนี่ย บอก slow เนี่ย slow มันมีผลประโยชน์อะไรอ่ะ คือออกช้าขึ้นนี่หรอเกมเนี่ย โอเคเราก็มานี่มาห้องวิจัยนะ มีห้องวิจัยด้วยนะ มี option ห้องวิจัยนะครับผม ห้องวิจัยก็จะสร้างแร่ ที่เราต้องการใช้นี่อันนี้ไว้ ลงดัน ที่เราลงดันกันเลยแหละใช่อันนี้ ถ้าเวลสูงมันก็จะได้เยอะนะ ก็จะได้เราจะได้ฟาร์มเยอะขึ้น ก็มีหาอะไรไม่รู้หาเหวอะไรไม่รู้เยอะแยะ ก็ ไปลงอัพกันได้นะครับผม ส่วนตัวละครนะผมดูว่ามันต้องดูที่ skill นะสีมันไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ไม่ค่อย make เท่าไหร่ไม่ต้อง fix ว่านั่นก็ได้นะครับผม อยู่ที่ skill ตัวละครนะครับ การจัดทีมนะ แต่สีมันก็ make sense หน่อย ก็ดีนะครับหมายถึง2ตัวขึ้นไปเองเนี่ยอย่างนี้ใช่ปะนี่ตัวนี้เพิ่มช่องใช่ปะผมก็เอาตัวนี้มา combo เพราะว่าตัวนี้ก็ damage ดีอยู่นะ ก็พอได้แต่ ตัวไฟแบบนี้ มันซ้ำกับตัวแสงผมดิ skill มันคล้ายๆกันนะครับผม skill มันคล้ายๆกันแต่มันตัวนี้เป็นตัวเพิ่มช่องเหมือนตัว สีนี่ครับสีเขียวนี่นะ ตัวใบไม้แต่มันไม่มีตัว combo มันนะผมยังไม่ได้ลองใช้นะตัวนี้อ่ะ ผมว่ามันน่าจะสับเหมือนนี่เลยอ่ะเหมือนคนนี้เด็กคนนี้หรือเปล่า มันคล้ายจะสับๆเหมือนกันนะผมก็เลยไม่ได้ลองเอามาใช้นะครับผมปั้นมันต้องใช้เวลานานเพราะว่านี่เป็นติดพิษด้วยไงแล้วมันก็โจมตีเป็นแถวยาวนะครับ มันก็ดีอยู่นะครับผม แต่เอามาใช้ได้นะ ทีมก็ จัดได้นะครับผมโอเค มันมี โหมดหนึ่งที่เปิด หลัง3เนี่ยแหละด่าน3ไปเนี่ย3อะไรสักอย่างนี่แหละ นี่โหมดนี้ โคตรดี บอกเลยต้องไปลงกันนะครับ โคตรดีเลย นี่มันจะมีแต้ม ไว้ไปซื้ออะไรบ้างนี่400ซื้อหาอะไรไม่รู้เนี่ยวายนี่เป็นของน่าจะเป็นของนั่นมั้ง ของเนี่ยของชอบของค่าสนิท น่าจะใช่แล้วก็มีตัวสุ่ม ของค่าสนิท เรามาดู option ของค่าสนิทก่อนนะ เป็น option ที่ บวกเยอะเหมือนกันนะครับไม่เยอะว่าไม่เยอะก็ไม่เยอะแต่มันก็บวกได้มันไม่เสียหายอะไร นี่นะครับผมค่าสถิตนะ โหดูดิเวล3ได้บวกมา12โคตรเยอะ
Oh no!
มันบวกไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ก็ไปหากันได้หาซื้อกันได้แต่ถ้าต้องการตัวละครก่อนก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับ ผมดูว่ามันสิ้นเปลืองเกินไป เราต้องหาตัวดีๆแบบโอ้โหตัวนี้ใช่ใช่เลยใช่เลยใช่โอ้โหทีมนี้สุดยอดค่อยปั้นนะครับ โอเคเราจะไปลองลงให้ดูกันเลย ว่ามันยากหรือง่ายหรือเทพหรือยังไงตะไบผ้าไหมกันไกล ทำไม เอ้ามันอยู่ตรงไหนทำไมเลื่อนหาแล้วไม่เจอโอ้โห ลึกลับลึกลับจัด โอเคเลือกสายก็ได้นะครับผมไม่มีคำอธิบายอะไรผมก็เล่นให้ดูเลยละกัน ก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับต้องขออภัยด้วย ผมก็เอามาลองใช้อย่างเดียวนะเพื่อนๆก็ไป adapt ใช้กันได้นะครับผมพวก damage 2ตัวเงี้ย สีก็2สีขึ้นไปก็เล่นได้นะครับแต่ตัว heal ก็เอาไปเหอะสีไหนก็เอาไปเหอะแต่5ดาวก็มีแล้วตัว heal อ่ะ มันมีตัวที่มัน ที่มันให้ลองเล่นอ่ะ สักตัวนี่แหละตัวคล้ายตัวนี้แหละ แต่มัน วาร์ปไม่ได้ ulti มันคนละอย่างกัน เป็นไรไม่รู้ กระปุก <laughs> กระปุกเฉย ถ้าเจอแบบนี้เราก็ต้องตีตัวนี้ก่อนนะเพราะมันจะเสกมอนมาเรื่อยๆนะ เป็นเด็กเปรตนะครับผม นะเห็นปะ อันนี้เราก็ต้องเราจะไปเล่นสีอะไรดี สีเขียวปะ เสกดิไปเสกตรงนู้นดีกว่า อันนี้ก็มี damage ด้วยนะปุ้งนี่โคตรเท่ เหมือนอะไรตัวสักตัวในอนิเมะอะโคตรเท่อะ พุ่งปุ๊บปังปุ๊บปังโอ้โหมีสายฟ้าด้วยโคตรเท่ ไอ้ตัวนี้ผม สุ่มจาก ตู้ธรรมดานะ ไม่ใช่ตู้การันตี6ดาวอันนั้นนะ โอ้ฟุกได้มามันโคตรดีเลยล่ะโคตรแจ่ม โอเคสีเหลืองว่ะ นี่เดี๋ยวผมจะมาลองเล่นให้ดูนะ สีเหลือง วับมาก่อน นี่เห็นปะ ถ้าสีเหลืองเราจะตี2ตัวนะ แต่ถ้าเราอยากห้อยไป3ตัวแล้วก็นี่มอบหัวให้เด็กเปรตตัวนี้ นี่ดูปุ๊บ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  ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ นี่3แถวแล้ว ที่จริงเก็บนี่อีกอันอะไรนะ นี่เห็นปะ2ตัวมันจะวิ่งตามนะ2ตัวเนี่ยเด็กกระจอก2ตัวเนี่ย มันจะวิ่งตามสีนะครับผม เอาแสงไปดิแสงเราเป็นตัวหลักอยู่แล้ว อ่ะเรามาดวลตาหนึ่งแล้วกันตาอะไรไม่รู้เจอบอส ได้900ว่ะ ถ้าโดนอีกประมาณ2เว็บ2ด่าน2ด่านตีบอสอีก2ตัวอีกตัวหนึ่งเราก็จะได้ แร่สุ่มอีก1อัน เพชรก็หาจากภารกิจรายวันได้นะเดี๋ยวผมมาบอกอีกทีวิธีหาเพชรในการเอาไปสุ่ม สุ่มมากาเรสุ่ม เอาสีเขียวเพิ่ม คุ้มปะ คุ้มแหละบวก2ช่อง บวกช่อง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 สองช่อง อันนี้ตีบอสสบายนะหมายถึงตัวที่ตีใกล้อ่ะถ้าตีบอสเราเอาตัวตีใกล้ดีกว่าเพราะมัน damage จะแรงกว่า ตัวตีที่แยกปุ๊บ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 แบบนี้ โอเค skill เด็กดอกตัวนี้ ปุ้ง อ๋อถ้าเลือดลดมันลดทุกตัวเลยนี่ใช่ป่ะ แล้วเราจะทำการฮิวไงอ่ะ โอเคตีใกล้ไปก่อนป่งป่ง ป่ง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  เสกหินมาอีกแล้ว โอเค ตีไปก่อน เราน่าจะเล่นได้แค่ ไฟป่ะ ไม่เอาดีกว่าเราเอาฮิวดีกว่า ฮิวได้ป่ะได้ฮิวอยู่ เอ้าทำไมไม่ได้ฮิวอะ ไปเล่นสี เหลืองดีกว่าเนาะ โอเค ถ้า อันติตัวนี้นะครับถ้าเราเอาไปอยู่ใกล้มอนมันจะปักเสานะแล้วก็จะดูดเลือดแรงขึ้นนะครับผม เราเอาไปให้ตัวนี้ โอ้โหเอนนาล็อก เมาส์ผมหล่อนนะครับ เมาส์มันชอบเบิร์ดอ่ะเดี๋ยวไปซื้อใหม่ ดูดิ โอ้ยโอ้โหจะแพ้เพราะอย่างเงี้ยโอ้ ใช่ตีวัน เงี้ยผมไม่อยากเล่น ในคอมก็อย่างเงี้ย มันเมาส์มันหลอนนะ สีเขียวเล่นได้ ยัดสีเขียวแม่งปุ้ง โอเคแล้วก็ให้นี่มา แล้วก็ อัดสีเขียวเข้าไป ในบ้านมันเสกดีแล้วตัวเสกเนี่ยมันจะได้เก็บ combo เพิ่ม เผื่อตัวไหนขาด ตรงไหนขาดมันสุ่มถ้ามันสุ่มดีก็ดีไปนะ โอเค นี่เราได้ skill แรงเลยนะเพราะมันหลายช่องอ่ะ โป่ง นี่ไงล่ะ ก็ตัวตัวนี้ตัว หัวเขียวเนี่ยมันจะ skill แถวแบบนี้นะแถวขวางแบบนี้ ชิบหายละ โอเค เอาเป็นสายฟ้าก็ได้สายฟ้าโง่ๆเห็นปะถ้าเราไม่เปลี่ยนตัวหลักอะมันจะตีแค่2ตัวนะครับสายฟ้า2ตัวเนี่ย เราจะไปเล่นสีแดงปะสีแดงเล่นได้ โอเคเล่นได้อยู่ นี่เราตัว warp ก็ดีนะแบบแถวไหนแถวไหนเยอะอย่างเงี้ยเราก็ warp มา ก็ถ้ามันเล่นได้เราก็เล่น อือฮือไม่พอต้อง9อันนะ มันได้แค่8อันถ้า9อันตัวนี้จะเพิ่มช่อง ใหญ่ขึ้นนะ ผมพลาดว่ะไม่ได้นับ สีโคตรแย่อะ ใช้ skill ไปก่อน เอาติดพิษไปก่อน สีมันไม่เหมือนกันอะสีโคตรแย่ โอเคสีเขียวอ้อมมาทางนี้ได้ อ้อมมาข้างหลังนี้ได้2 3 4 5 6นี่เห็นไหม9มันจะ skill มันจะกว้างขึ้น ปุ้มปุ้มปุ้มแล้วก็จะรุนแรง ฟาบ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นขยาย3แถวนะ น่าจะไม่รอดมันน่าจะได้ตัวเดียวนี่แหละ ต้องทำตัวละครมาเพิ่มวะ
เปิ้นนาเปิ้นกินแล้วล่ะ
ดูเดี๋ยวจะทำอะไรให้ดู
บ้านยายสม
เดี๋ยวเก็บ stack ตั้งแต่นี่นี่ยันนี่เลยอะ
เรียบร้อยแล้วนะ
แป๊บนึงอย่าหลุดนะลูกนะ ป้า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  ป้า โอเค max ละ max แล้วเราจะได้ turn อีก turn หนึ่งนะ ถ้าไอเด็กเปรตตัวนี้ไม่ตายก่อนตายก่อน ถ้าเราทำให้ max มันจะได้ turn ฟรีอีก turn หนึ่ง ก็จบคลิปที่การสุ่มเกลือว้าว ยังชอบเลยเวลานี้ มาเปิดมาดูหีบดิ มี6อันไปหาเพิ่ม ลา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 ไปซื้อเพิ่มนะครับ แต้มนี้ก็หามาจากสุ่มมั้งน่าจะใช่ เราจะใช้เพชรซื้อ300มี6เข้าป่ะ 1,200 1,500พี่ว่าไง ก็ตู้ rate อื่นผมยังไม่ได้หานะครับ เพราะว่าอันนี้มันแจกอ่ะ มันแจกในการผ่าน ด่านนี้ ก็ทำตามดาวก็มาแจกมาผมก็เลย ก็เล่นๆไป ก็มันแจก แล้วผมก็ต้องซื้อเพราะมัน คันมือจริงๆตู้ rate พวกนี้ก็น่าจะดีแล้วตัวนี้ก็น่าจะแจ่มอยู่มั้งอ่าน skill ได้ปะ นี่ไงอ่าน skill ได้ เดี๋ยวผมดูให้ก็ ultimate skill ครับ teleport ไปยังตำแหน่งที่เลือก สร้างความเสียหาย300ต่อ1คอลัมน์และกระแทกศัตรูกลับอ๋อ ก็คือเหมือนไอหาสายฟ้านั่นแหละใช่ปะ ก็เราเลือกก็โป้งแต่มันกระแทกปิวนะครับ กระแทกปิวนะโอเคก็ skill ก็เหมือนสายฟ้าเลยนะแต่คนละธาตุนะครับผมเป็นธาตุน้ำเหมือนไอ้สายฟ้าที่ผมใช้อ่ะนะ ก็นี่ก็โจมตีโดยรอบนะครับแต่อันนี้เป็น8นะ8อันก็12ช่องโดยรอบนะครับผม เยี่ยมเลยล่ะ ปอ ATK ก็ตัวดีนะครับไปเปิดหากันได้นะดีอยู่นะ ก็เรามาดูเด็กเปรตดิ อันนี้ก็คือ ulti ก็คือ reset tile ที่ไม่ใช่สีแดง คือยังไงรีทั้งหมดแผงเงี้ย ก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับผม รีทั้งหมดแผงแล้วก็เปลี่ยนสีอื่นให้มันเป็นสีแดงหรือมั้งไม่งั้นก็สุ่มช่องกันอะให้มันเป็นสีแดง สักอย่างนี่แหละครับอันนี้ก็คือโจมตี1ตัว สร้างความเสียหาย130 1ตัวแล้วก็ มีโอกาสสุ่มช่องสีแดงคือช่องไฟนี่แหละมา1ช่องนะครับ 30% นะ มา1ช่องมากสุด5ช่องนะครับผมก็ตัวดีนะเดินเดินเดินเฉยๆก็แบบแท่งแดงโผล่มาโผล่มาโอ้ดีอยู่นะ ก็ไปหาสุ่มกันได้ ก็ช่องนี้ก็เยอะเลยแหละ พุทธทำเป็นก็สุ่มไปเลยละกันกดทีเผลอ โอ้โหสี่ดาว มีแต่สี่ดาวครับผม <laughs> ทีเผลอปะล่ะโคตรเกลือ ก็สีม่วงก็สี่ดาวนะครับแต่สี่ดาวทั้งหมดนะแต่สีทองจะมี5ดาวอยู่นะแต่ถ้าเป็นสีแดงก็ 6ดาวนะครับผม นี่ตัวนี้ตัวนิวตัวใหม่นอกนั้นก็ซ้ำหมดเลย อันนี้เป็นท่าสายฟ้าสีดาวน่าจะไม่ได้ใช่ไม่ใช่เฉยไม่ได้ใช้ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ใครชอบกดไลค์ชอบมากๆกดซับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ เจอกันครับผม